อัปเดตข้อมูลข่าวสารติดตามการประชุมเคาะวันจ่ายเงินพี่น้องชาวนาสำหรับธนาคารธกสโครงการประกันรายได้ทั้งห้าพืชพร้อมมาลุ้นว่าจะมีการจ่ายพร้อมกันเลยหรือไม่สำหรับขวัญและกำลังใจชาวนาหรือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละห้าร้อยบาทไม่เกินยี่สิบไร่หรือครัวเรือนไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทยี่สิบพฤศจิกายนนี้จ่ายพร้อมกันเลยหรือไม่หรือต้องรอลุ้นอีกต่อไปพร้อมติดตามการอัปเดตข้อมูลข่าวสารสำหรับการประชุมวันนี้ของทางธนาคารธกสโครงการประกันรายได้ทั้งห้าพืช Esan Zap มีข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมติดตามกันในช่องค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะอัปเดตข้อมูลข่าวสารสำหรับโครงการประกันรายได้ทั้งห้าพืชนะคะติดตามการประชุมเคาะวันจ่ายเงินโครงการประกันรายได้พืชหลักห้าชนิดและยืนยันจ่ายได้แน่นอนในเดือนพฤศจิกายนนี้จากข้อมูลที่ Esan Zap ได้นำมาเรียนคุณผู้ชมก่อนหน้านี้และจะมีการจ่ายเงินในโครงการประกันรายได้ห้าพืชก่อนนะคะคุณผู้ชมซึ่งจากแหล่งข่าวมติชนออนไลน์ติดตามข้อมูลข่าวสารกันค่ะซึ่งวันนี้จะมีการประชุมจากบอร์ดคณะผู้บริหารของทางธนาคารธกสนะคะได้รายงานว่าทางธนาคารธกสคาดว่าจะจ่ายประกันรายได้ห้าพืชห้าชนิดภายในวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนี้ซึ่งได้รับคำยืนยันจากนายกษาปเงินรวงรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าทางธนาคารธกสเปิดเผยว่าโครงการประกันรายได้ห้าพืชซึ่งจะมีในส่วนของข้าวยางพาราข้าวโพดมันสำปะหลังและก็ปาล์มน้ำมันนะคะซึ่งข้าวเป็นเรื่องหลักที่ชาวนาผู้ปลูกข้าวได้ติดตามมาโดยตลอดขณะนี้ทางธนาคารธกสยังอยู่ระหว่างการรอข้อมูลของพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านนะคะจากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยคาดว่าจะสามารถจ่ายเงินได้ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้และธกสจะเร่งดำเนินการจ่ายเงินให้เกษตรกรให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เช่นเดียวกันค่ะ ข้อมูลจากมติชนออนไลน์นะคะและวันนี้จะมีการประชุมจากบอร์ดธกสหรือว่าคณะผู้บริหารของทางธนาคารธกส ว่าจะมีการดำเนินการจ่ายเงินในส่วนของเกษตรกรแบบไหนวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ได้ทันหรือเปล่าหรือว่าภายในเดือนพฤศจิกายน Esan Zap จะนำข้อมูลการประชุมมาเรียนแจ้งให้กับคุณผู้ชมทราบอีกครั้งนะคะซึ่งตอนนี้คือธกสเตรียมจ่ายเงินแล้วทำความเข้าใจกันก่อนนะคะคุณผู้ชมว่า เป็นการจ่ายเงินในโครงการประกันรายได้ห้าพืชก่อนนะคะ ซึ่งโครงการประกันรายได้ห้าพืชก็จะมีข้าว มียางพารา มีมัน มีปาล์ม แล้วก็มีข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ค่ะ คือธนาคารธกส.จะจ่ายโครงการประกันรายได้ก่อนนะคะ ที่ย้ำกันแบบนี้เพราะว่าในเรื่องของไร่ละห้าร้อยบาท ไม่เกินยี่สิบไร่หรือครัวเรือนไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนั้น จะมีการจ่ายอีกครั้งเพราะอาจจะไม่ได้จ่ายพร้อมกันนะคะ ต้องรอการประชุมว่าทางบอร์ดทางธนาคารธกส.จะว่าอย่างไร จากข้อมูลที่สอบถามทางธนาคารธกส.เป็นแหล่งข่าวที่ Esan Zap สอบถามมานะคะคุณผู้ชมคือไร่ละห้าร้อยบาทนั้นไม่เกินยี่สิบไร่ น่าจะจ่ายได้ประมาณเดือนธันวาคมนะคะ แต่ทางธนาคารธกส.น่าจะนำเรื่องจ่ายโครงการประกันรายได้ห้าพืช แล้วก็นำเรื่องจ่ายไร่ละห้าร้อยบาทไม่เกินยี่สิบไร่ เข้าประชุมพร้อมกันในวันนี้ ซึ่ง Esan Zap ก็จะติดตามข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เพราะจากแหล่งข่าวที่นำเสนอไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือในส่วนของฐานเศรษฐกิจออนไลน์ ไร่ละห้าร้อยบาทไม่เกินยี่สิบไร่นั้นทางธนาคารธกส.จะนำเรื่องเข้าประชุมบอร์ดธกส.หรือผู้บริหารธกส.ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ว่าจะไฟเขียวอนุมัติจ่ายเงินไร่ละห้าร้อยบาทได้หรือเปล่า สรุปคือโครงการช่วยปัจจัยการผลิตไร่ละห้าร้อยบาทเป็นขวัญและกำลังใจให้เกษตรกรพี่น้องชาวนาสำหรับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เบื้องต้น ธกส.มีความพร้อมจ่ายเงินในโครงการประกันรายได้ห้าพืชอยู่แล้ว แต่ทางรัฐบาลโครงการใหม่ที่จะมาขอใช้วงเงินจากทางธนาคารธกส.เดิมจากที่มีอยู่แล้วนะคะ เดิมทางรัฐบาลเนี่ยจะจัดสรรงบประมาณมาให้ทางธนาคารธกส.ซึ่งทางธนาคารธกส.จะจ่ายเงินโดยตรง แล้วก็นำเข้าบัญชีของเกษตรกรเลย ซึ่งความจริงธกส.จะจ่ายเงินคือมีเงินสำรองจ่ายอยู่แล้ว และธกส.ก็มีโครงการต่างๆที่จะต้องรับผิดชอบเหมือนกันในเรื่องอำนวยความสะดวกในด้านสินเชื่อต่างๆของทางธนาคารธกส.แต่โครงการนี้จะมาขอเงินจากทางธนาคารธกส.มาจ่ายก่อน คือไร่ละห้าร้อยบาทไม่เกินยี่สิบไร่นะคะ ซึ่งทางธนาคารธกส.ก็ไม่ได้ขอบอร์ด หรือว่าของบบอร์ดผู้บริหารไว้ก่อนหน้านี้ ดังนั้นต้องรอคณะผู้บริหารเห็นชอบหรือไม่ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ สำหรับไร่ละห้าร้อยบาทไม่เกินยี่สิบไร่ ว่าจะจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาได้หรือเปล่าแต่ก็มีลุ้นว่าน่าจะมีการจ่ายทั้งสองโครงการทั้งประกันรายได้ของข้าวของพืชห้าชนิดแล้วก็ไร่ละห้าร้อยบาทของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะ เพราะว่าเป็นคนถ้าจะมองกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมมันเป็นคนละโครงการกัน โครงการประกันรายได้เนี่ยทางธนาคารธกส.พร้อมจ่ายอยู่แล้ว แต่โครงการไร่ละห้าร้อยบาทก็ต้องมารอลุ้นวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนสำหรับการประชุมคณะผู้บริหารของทางธนาคารธกส.
ว่าจะจ่ายให้กับพี่น้องชาวนาเลยหรือไม่ ถ้าจะมองอีกในรูปแบบหนึ่งนะคะ โครงการประกันรายได้ของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวถือว่าเป็นโครงการหลักของทางรัฐบาลที่จะต้องประกันรายได้ให้อยู่แล้ว และทางธนาคารธกส.ก็พร้อมที่จะจ่ายพี่น้องชาวนาอยู่แล้ว โดยวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้จะเริ่มจ่ายแล้วนะคะ แล้วก็จะจ่ายให้เสร็จสิ้นภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่โครงการที่สอง และก็เป็นโครงการอีกโครงการหนึ่งที่พี่น้องชาวนาให้ความสนใจ ก็คือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ ห้าร้อย บาท ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือครัวเรือนไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เป็นโครงการรอง โดยทางรัฐบาลจะจ่ายให้ในส่วนแรกก่อนก็คือไร่ละ ห้าร้อย และจะมีการจัดสรรงบประมาณขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อจ่ายในส่วนของเฟสที่สองก็คืออีก ห้าร้อย บาท ซึ่งจะได้หรือไม่ได้เราก็ต้องมารอในส่วนของทางรัฐบาลว่าจะมีเงินจ่ายพี่น้องชาวนาตามที่ได้แจ้งอนุมัติครม.ออกไปหรือเปล่านะคะ นี่ก็คืออัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่ Esan Zap นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ และเรามาเกาะติดการประชุมของบอร์ดธกส.ว่าพร้อมที่จะจ่ายเลยหรือไม่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ และมีขั้นตอนการเตรียมความพร้อมของพี่น้องเกษตรกรอย่างไร Esan Zap ก็ยินดีด้วยนะคะ และก็ดีใจด้วยที่พี่น้องจะได้รับเงินประกันรายได้สักที เอาละค่ะ ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เจอเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ